รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็กำไรต่อเดือนก็ถ้าเกิดมีที่ประจำก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทครับ ผมชอบความอร่อยครับ อยากจะขายอะไรที่มันอร่อยทำด้วยใจครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการทำงานทำเงินเช่นเคยครับสัปดาห์นี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ตลาด Box Market ครับอยู่ที่นี่เลยครับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับมาพบกับอีกหนึ่งธุรกิจครับธุรกิจที่บางคนเนี่ยมองข้ามครับว่าธุรกิจนี้จะสามารถทำงานทำเงินได้อย่างไรครับธุรกิจที่ว่าคือการขายปลาหมึกบดคุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงปลาหมึกบดเรโทรครับของคุณเบียร์ครับเขาบอกว่าคุณเบียร์นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ปลาหมึกของเขาเนี่ยมีจุดเด่นที่น่าสนใจครับเดี๋ยวเนี่ยเราไปร่วมพูดคุยกับคุณเบียร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเบียร์ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับพี่
นี่ฮะเบียร์ตัวจริงครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับเบียร์ครับเจ้าของนี่เลยครับหมึกบดเรโทรครับเดี๋ยวนี้ครับจะร่วมพูดคุยถึงวิธีการทำธุรกิจนะครับว่าการทำธุรกิจของเบียร์นั้นมีขั้นตอนยังไงครับทำไมถึงประสบความสำเร็จครับเรื่องการขายหมึกบดเรโทรครับเดี๋ยวเรามาคุยครับน้องเบียร์ครับก่อนที่น้องเบียร์จะมาขายหมึกบดเนี่ยครับน้องเบียร์ทำอะไรมาก่อนครับเนี่ย
ก็เป็นพนักงานบริษัทแมคโดนัลด์มาก่อนครับผม
เบียร์นี่จบอะไรมาครับเนี่ย
ผมจบปวชครับ
ปวชเอ่อช่าง
ใช่ครับช่างกลครับ
ช่างกลนะฮะช่างกลนะฮะแต่ก็คือพอจบมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นช่างกลเลย
ที่เทคนิคดอน ครับ มันจะเป็นช่างกลเลยครับ
ก็คือมาทำงานที่เอ่อที่ฟาสต์ฟู้ดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำมานานไหมครับ
ก็ทำมาได้สี่ปีกว่าครับ
โอ้สี่ปีกว่าสี่ปีนี้น่าจะเริ่มจากเริ่มแรกเป็นเป็นเป็นพนักงานจนน่าจะขึ้นเป็นผู้จัดการแล้วมั้งครับเนี่ยสี่ปีเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ เป็นเทรนเนอร์ครับ ก่อนจะแล้วก็จะขึ้นเป็นผู้จัดการนะครับ
โอ้
แล้วก็ออกซะก่อน
ทำไมครับทำไมถึงออกอ่ะ
ผมรู้สึกว่าผมผมเบื่อการที่ทำงานแบบว่าเป็นเวลาอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ใช่ครับ อยากจะหาอะไรทำเป็นของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอหลังจากที่เราไม่ทำงานที่นั่นแล้วเรามาทำอะไรต่อครับ
พอผมออกจากนู่นปุ๊บผมก็มาขายรองเท้ามือสอง ขายรองเท้ามือสองเสร็จปุ๊บก็มาขายกระเป๋าแฟชั่น
อือฮึ
พอมาขายกระเป๋าแฟชั่นเสร็จปุ๊บเป็นช่วงพลิกพลิกผันตรงที่ตลาดเจเจกินสมัยนู้นปิด
อืมที่จตุจักรใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับจตุจักรปิด ผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรครับพี่ผมก็ไปจอดรถเก่าๆคันหนึ่งข้างทางขายเฉาก๊วยนมสด
อืม
โอ้โห เมื่อสองปีที่แล้ว
ที่ผ่านมาที่เราขายหลาย ๆ อย่างมาเนี่ยเป็นไงครับมันประสบความสำเร็จไหมครับ
ไม่ครับ
ก็คือยังไม่ใช่
ก็ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี เพราะว่า
เรื่องของต้นทุนเรื่องของการตลาด
ผม ต้นทุนด้วยการตลาดใช่ครับผมยังไม่ได้เก่งเรื่องการตลาด
อืม แต่ก็คือเบียร์ก็คือไม่ได้ย่อท้อเลย
ไม่ครับ
ก็พยายามคิดตลอดว่าจะทำอะไรที่ให้มันแบบว่าให้ที่เราชอบใช่ไหมครับ
ให้มันดีขึ้นใช่ครับ
อืม แล้วไปยังไงมายังไงครับ ถึงมาเจอนี่ครับ ธุรกิจหมึกบดเรโทรเนี่ยครับ
ก็คือผมก็ขายวันนั้นขายเฉาก๊วยอยู่
ครับผม
แล้วก็มีลูกค้าผมท่านหนึ่ง
อือฮึ
เขาก็บอกเขาก็ชอบมานั่งกินที่ร้านผม
ครับผม
แต่เนื่องตอนนั้นคือผมขายก็อ่า
ขายเฉาก๊วย
เฉาก๊วย
ครับ
แต่พี่เขาก็ชอบซื้อแอลกอฮอล์มานั่งกินแล้วเขาก็เป็นคนชอบกินปลาหมึกบดมาก
อ๋อ อืม
แล้วเขาก็บอกว่า เออ พี่เป็นคนชอบกินปลาหมึกบด
ครับ
แต่มันไม่แถวนี้มันไม่ค่อยมีใครขาย
อืม
แล้วก็หาค่อนข้างจะหายากเมื่อสองปีที่แล้วอะไรเงี้ยพี่
ครับผม อืม
เขาก็เลยแนะนำว่า เออ แล้วไม่ลองขายดูล่ะแป๊บๆก็ได้แล้วสี่ห้าร้อย
อืม
ดีกว่ามาขายเฉาก๊วยนมสดถ้วยละยี่สิบห้าบาท
เฉาก๊วยหรือว่า ครับผม
ครับยี่สิบถ้วยก็ได้ห้าร้อยกว่าจะได้ยี่สิบถ้วย
ครับผม อืม ก็เลยตอนนั้นเลยเริ่มคิดที่แบบ เออ อันนี้คือน่าสนใจ
น่าสนใจครับแล้วก็คนขายน้อย
อืม
แล้วผมก็รู้สึกจะเป็นเจ้าแรกที่เอาปลาหมึกบดมาขายตามตลาด night market
อือฮึ
ตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะขายได้แต่ไปๆมาๆอ้าวดันขายได้และอยู่ได้ด้วยครับพี่
อืม ครับผม
ครับ
โอ้โฮ นี่ อันนี้ก็เป็นเส้นทางของคุณเบียร์นะครับ ที่ฝ่าฟันมาหลายอย่างเลย ถ้าเกิดว่าคุณเบียร์ไม่ออกจากงานในช่วงนั้นครับ สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ป่านนี้เนี่ยอาจจะเป็นผู้จัดการไปแล้ว แต่ด้วยความที่แบบว่ามันไม่ใช่สายงานที่เราต้องการครับ
ใช่ครับ
ก็เลยมาเรื่อยๆเลยนะ ขายเรื่อยจนสุดท้ายมาจบที่หมึกบดคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับ เรามาคุยกันต่อว่าหมึกบดของเบียร์นั้นมีดีอะไรครับ ทำไมคนถึงสนใจครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันครับ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องดื่มผสมโสมและถั่งเช่าไอซ์เบิร์ก